สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้นะคะ แม่แล้วก็พี่โบนะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไหนครับ
ที่
ฮาร์เบอร์อะไรครับ
ฮาร์เบอร์แลนด์
วันนี้เราอยู่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาซีคอนบางแคนะคะ โอเค พี่โบถ้าอย่างนั้นพี่โบพร้อมที่จะเล่นสไลเดอร์ยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ ready
Go!
go ตอนนี้นะคะ พี่โบกำลังปีนนะคะ บันไดสายลุงนะคะ ขึ้นมาด้านบนแล้ว ไปเลยพี่โบเดี๋ยวรอต่อคิว เดี๋ยวเราจะต่อคิวลงอันนี้กัน <laughs> พี่ม่อนมีอะไรทางเนี้ย เฮ้ยพี่โบดูพี่ม่อนเข้าไปทำอะไร ไหนไหนให้น้องเข้าไปด้วยนะพี่ม่อน โอ้ ไปเดี๋ยวเราจะลงสไลเดอร์กันนะคะ มา
ไอ้ภูเขาไฟอันนี้โคตรสูงอ่ะ อันนี้เร็วกว่าเมย์กูลองเล่นแล้วมาเล่นกับกูดูดิ
โอเค ไปพี่โบเดี๋ยวก่อน พี่โบมาฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ขอลงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่โบลงต่อนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้นะคะ พี่เขาบอกว่าพี่โบนะคะ ลงไม่ได้ ยังเล็กเกินไปนะอ่ะโอเค พี่เมย์รอแม่นะ ไปเลย ทุกคนพี่ม่อน วิญญาณหลุดจากร่างนะต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่เมย์มา
ใจเย็นอย่างลื่นอ่ะ ท่านี้เลย
โอเค มา เรามาดูกันนะคะ พี่เมย์กับพี่พลอย มาแล้ว โอ้ย
ชินจ้า
เป็นไง
โคตรเร็วเลย
เฮ้ยโคตรเร็วเลยนะ เอาไป
เอาอีก
รับน้องดูซิน้องอยู่ตรงไหน มาเลยพี่โบมา พี่โบอดลงเลยลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลงอันอื่นต่อนะอันอื่นใหม่โอเค โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ พี่โบอ่ะจะเล่นทางโซนแบบว่าไอ้นู่นไม่ได้นะเขาบอกว่าพี่โบนะคะ ต้องเล่นโซนสีเหลืองอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า ยังเล็กอยู่นะนี่ ไป ไปเลยไปเลย
ไปเด้อ
เฮ้ยพี่โบทาสไลเดอร์ใช่ที่ไหนอะลูก ไปเดี๋ยวเราจะพาพี่โบนะคะ ไปลื่นสไลเดอร์ไปเลยโบไปเลย โอ้ โบไปทางนี้ครับเลี้ยวขวาครับลูกเลี้ยวขวาขึ้นไปบนนี้
เรียกว่าเล่นอะไรขึ้นไปเล่นเลย
นี่ เดี๋ยวเราจะมาลงอันนี้กัน นะคะ อ้าวพี่โบไปไหนแล้วอ่ะพี่โบไม่ลงเหรอ พี่โบไปไหนพ่อ อันข่าวเราต้องดูก่อนนะว่าโบสามารถลื่นได้หรือเปล่า เขาบอกว่าสำหรับ big kid และ junior
อันสีขาวโคตรเจ็บอ่ะ
ใช่เหรอ โบไม่น่าจะได้หรือเปล่าลูก
ไอโบมันบัตรอะไรมา
บัตรสีเหลืองอ่ะ อันนี้มันเป็นทางตะข่าย เดินค่อนข้างยากอยู่นะเดี๋ยวมาดูว่าพี่โบจะเดินได้ไหม พี่โบมา เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็วครับ มามามาแม่รับมา มาพี่โบแม่รับ
ทำไมหัวเป็นงั้นน่ะ หัวไอ้โบมันเป็น
มันโยกเยกมากเลยอ่ะทุกคน
เดินเขียวขาดปะ
ไป
มาครับ
วันแรก
โอเค ไปเลยอุ๊บ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรามาโซนที่พี่โบเล่นได้ทุกอย่างเลยนะ Little Wheel ไปเลยโบมา
เฮ้ยเลยมั่งเล่นอะไรไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้น้องสายสีเขียวจะเข้าโซนนี้ไม่ได้นะคะ เป็นโซนเด็ก
มาแล้วมาโบมา มาเลยนี่ทุกคน ด้านในนะคะก็จะเป็นเฮ้ยพี่โบแม่เห็นสไลเดอร์อันเล็กแล้วครับลูก ไปไปไป แม่รอตรงนี้นะ <laughs> มาเลยมาเลย มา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  Ready go <laughs> อ้าวมันไม่ลื่นเหรอลูกเอาใหม่ดูดินะลงไปลงไปขึ้นใหม่ อ๋อลงไปขึ้นใหม่ดูครับทุกคนตอนนี้นะคะเราเจอหลุมทรัพย์หรือเปล่าพ่อ
นี่ดูนี่มีอะไรข้างล่าง
เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างล่างนะทุกคน แม่จะดูสิ อุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยพี่โบ เราอยู่กันที่หลุมทรัพย์หรือเปล่านะ หลุมทรัพย์เปล่าครับ อ๋ออ๋อโหพี่โบไปแล้วนะทุกคนไปแบบไม่รอแม่เลยอ่ะ ไปเลยพ่อไปเลยวิ่งไปเลยดูดิ
อัพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยๆระวังหัว
ระวังหัวนะครับลูกเดี๋ยวแม่มารอตรงนี้ <laughs> มันใช่สไลเดอร์ที่ไหนแล้ว
นู่นไงสไลเดอร์ไปแล้วปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลยไปเลยทุกคนเรามุดอุโมงค์ไปเลยค่ะ ฮะ เฮ้ยพี่โบพี่โบ แม่เห็นสไลเดอร์อยู่ทางนี้ครับนี่ สีเหลืองเดี๋ยวเราจะต้องเดินลอดตะข่ายนี้ไปเหรอพ่อ พี่โบกล้าไปแล้วพี่โบไปแล้ว
ไปทางนี้ไปทางนี้
ไปเลยพ่อลงไปรอรับลูกนะ
เอออ่ะเดี๋ยวพ่อไปก่อน มา เดินมาก็เดินมา
โอ้ยกล้าเดินแล้วทุกคน
ข้ามมาด้วย
นี่ไปแล้วพี่โบไปพี่โบอย่าพึ่งพี่โบรอแม่ก่อนครับ พี่โบให้แม่ลงก่อนได้เปล่าโอเคเดี๋ยว แม่จะลงสีเหลืองก่อนนะ
เดี๋ยวลงนี้ก่อนลงนั้นแล้วเดี๋ยว
วู้ วู้ มาเลยพี่โบ ว้า เอ้าพี่โบแล้วทำไมนอนท่านี้อ่ะ
โบต้องยก เวลาโบลงมาโบต้องยกขาด้วยลูกแล้วมันจะลื่น
โอ้ใช่เดี๋ยวเราไปขึ้นอีกเราไปขึ้นสีชมพูอีกแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่สีชมพูนะคะทุกคน
ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นสีชมพู
นี่ โอ้ยโอ้ย โอเค เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ พี่โบเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะโอเค วู้
ไปแล้ว
เอา
พี่โบพ่อบอกว่าให้ยกขาขึ้น
โบต้องยกขาขึ้นครับไปใหม่ไปใหม่
โบ ดูแบบเนี้ย
ดูพ่อมาแล้วดิพ่อยกขาอย่างนี้
ยกขาเงี้ย
ว้า
แล้วมันจะไปไกลลูกต้องยกขาขึ้นเวลาสไลด์
ว ไปไปไปเอาใหม่ดูที่ลูกอีกรอบนึงแล้วโบนัสมาแล้ว
ไม่เหมือนคุณไม่ค่อยลื่นเลย
เหรอ ปุ๊บพ่อมา เฮ้ยทุกคนแม่เห็นไอ้นี่ด้วยนะวงล้อมหัศจรรย์ นี่ พี่โบเห็นวงล้อมหัศจรรย์เปล่า
นั่งเลยนั่งลง
อุ้ย
เดี๋ยวหมุนให้
พี่โบนั่งลงพ่อจะทำอะไรลูก
แงว
เอ้า พี่โบอยู่บนวงล้อมหัศจรรย์ วงล้อมหัศจรรย์ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะทุกคน นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเวียนหัว อ่ะพี่โบลุกขึ้นเดินเดินให้ตรงนะเดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่ครับ เนี่ย พี่โบไม่มึนหัวเหรอ มึนหัวไหมครับ
เราจี้
เอาหมุนดีก่อน พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเวียนหัวครับพี่โบ
ลุกเดิน
เอาลุกเดินมาหาแม่
โอ้ยเดินมาแม่
เอาเดินมา เอา โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นต่อแล้วมา
ย่อง
ทุกคนในขณะที่เรากำลังจะเดินไป พี่โบ มาดูอะไรนี่ดิ
ปิดปาก
เฮ้ย มีฟิตไฟอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ พี่โบจะเหยียบเขาไม่ได้นะ
ขาจ้า
เฮ้ย
ขาวเลย
โอ้ยระวังเขากัดเอานะครับโอ้ยกัดเจ้าก่อนเขากัด พ่อทำอะไรคะ
เอาปลา ให้แมวน้ำ
โอ้ตอนนี้พ่อกำลังให้อาหารแมวน้ำเหรอ
ได้เลย
โอ้
นี่
พี่โบตอนนี้พ่อกำลังให้อาหารแมวน้ำมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยจับปลาให้เขาจับปลาให้เขาเนี่ยนี่เลื่อนปลาไปให้เขา เลื่อนปลาขึ้นไป
เลื่อนปลาขึ้นไปให้แมวน้ำว้ายอดกินเลย
เฮ้ยโยนทิ้งไปไหนเล่า โยนให้แมวน้ำอย่างนี้ เห็นไหม
ภารกิจต่อไปของพี่โบนะคะพี่โบจะทำการกระโดดนะทุกคนดูดิบุ๊บ เอาไปลูกระวังระวัง
มาต่อไป
คนต่อไปมาเอา
เอาโดดไม่ถึงเลย
กระโดดไม่ถึงเลย จึ้ม โอเคเราจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะนี่เห็นเปล่า ไปแล้วโบมาสไลเดอร์กัน นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะโซน junior เหรอ Little Junior โอ้ยตรงนี้เย็นมากเลยนะคะเนี่ยที่สาขานี้นะทุกคนฮาร์เบอร์แลนด์สาขาซีคอนบางแคนะคะเนี่ยกว้างมากเลยนะทุกคน นี่ แล้วก็พี่โบนะคะกำลังจะไปที่สไลเดอร์แล้วพี่โบรอแม่ด้วย
ทางนี้มันทางปีนขึ้น
อ้าวเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปลงสีเหลืองใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปพี่โบเดินไปสีเหลืองครับเดี๋ยวเราจะลงสีเหลืองอันนี้กันนะคะ โอเคไป ไปเลยไปเลยพี่โบให้แม่ลงก่อนได้ไหม
จะปีนก่อนพี่โบจะปีนก่อนเหรอ
ไปเดี๋ยวแม่ลงไปรอข้างล่างนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวแม่จะลงไปรอพี่โบข้างล่างนะพี่โบอย่าเพิ่งลงนะ วู้ โอเค พี่โบพร้อมเปล่า พร้อมแล้วก็ ready go
ยกขาขึ้นลูกนอนลงนอนลง
โอ้
นอนลงเลย
นอนสลบสลายมาเลยเหรอพี่โบ โอเคไปขึ้นไปหาพ่อใหม่อีกรอบนึงเปล่า ไป โอเคตอนนี้นะคะเราเดินมาอยู่ในโซนของ พวกเครื่องดนตรีนะคะนี่ พัฒนา ด้านภาษาและการฟังนะคะอ่ะมาพี่โบตีให้พี่ๆทุกคนฟังหน่อยครับ แล้วเพลงนั้นเขาร้องยังไงนะ ไม่ได้ยินเลยครับ <laughs> ทรงยังแบดเหรอลูก
เอาเขาได้
<laughs> ร้องด้วยร้องด้วยครับ ไม่ได้ยินเลยครับ <laughs> เอ้พี่ว่าพี่โบ เล่นแล้วน่าสนุกไหมครับฟังเพราะไหม โอ้โห เรากำลังจะไปลงสไลเดอร์สีฟ้ากันนะคะ ลงพร้อมกันเลยบ้าลูก
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน โอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา มือจับอย่างงี้ไว้
อย่าเพิ่งนะพี่โบพาแม่ไปด้วย
เอามือจับไป
ไม่ตั้มอ่ะพี่โบพร้อมไหมครับ
รู้แล้ว
พร้อมแล้วก็ ready go ยกขาขึ้นครับลูก
โคตรแรงอ่ะ
โอ้ยแรงอยู่นะพี่โบน่าจะชอบวันนี้นะพี่โบไปอีกเปล่า โอเคเราจะลงสไลเดอร์ tiger นะคะสไลเดอร์เสือนะ โอเคเดี๋ยวแม่จะขอลงไปก่อนพี่โบ
รอแม่
โอเค
ลงไปก่อน
ready โอ้ยแรงมาก เดี๋ยวพี่โบจะลงมาแล้วนะคะพี่โบอย่าพึ่งนะ พี่โบ ready go สุดยอดนะครับ เอาพี่โบหลบทางพ่อพ่อด้วยออกมา หลบทางพ่อพ่อด้วยมา
อ้าวมา ไหนพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาพาไป เอาเดี๋ยวไป
นั่งด้วยได้นะ
ได้
หนูเดินมาข้างหน้าเลยครับเติมอีกนะโอเค
จับไว้นะโบจับไว้นะแป๊บนึงนะ
พร้อมนะครับ
อ้าว
โอเคครับ
ลูกเหมยมานัดคำดำ
Ready go ว้า <laughs> ลุกขึ้นเร็ว โอ้ย ลากใหม่
ตอนนี้นะคะพี่เมย์กับพี่ม่อนนะคะ เขากำลังจะปีนขึ้นไปบนสไลเดอร์ยักษ์นะคะสไลเดอร์อนาคอนด้านะทุกคนนี่พี่เมย์ขึ้นไหวไหมคะ มันทางขึ้นยากใช่ไหม
เดี๋ยวรอผัดกัน
นี่อ่ะทุกคนดูนะนี่เขากำลังจะลงขึ้นไปตรงนี้นะนี่ แล้วก็จะลงมาตรงช่องนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เมย์และพี่ม่อนนะคะเขาจะลงมากันได้ไหมนะ
นี่นะทุกคนตอนนี้พี่พลอยมันขึ้นไม่ได้ อันนี้ผมขึ้นได้แล้ว ผมจะลงแล้วนะทุกคน เอ้ยน่ากลัวมาก ไปกันเถอะ3 2 1 let's go
พี่ม่อนเป็นไงครับ
เดี๋ยว
เสียวอ่ะพี่เมย์มาเลย พี่เมย์กำลังจะลงมาแล้วนะคะ พี่เมย์กำลังจะลงมาแล้วนะทุกคนพี่เมย์กำลังจะลงมาแล้ว วู้
อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้พี่โบกำลังจะมาเล่น jumper นะฮะ เด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้ง เด้งเด้งเด้งเอาเด้ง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  อ่ะเด้งเด้งไหว เด้งแรงแรงเด้งแรงแรง เด้ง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  ลอยเลยเด้ง เด้งแรงแรงกระโดดแรงแรง ดื้อดื้อดื้อ ติ้ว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 กำลังสนุกเลยเชียว ไป ไหวเรียบร้อย เดี๋ยวพอก่อนดีกว่าเราไปเล่นอย่างอื่นต่อ
โอเคทุกคนเรากำลังให้พี่โบนะคะทำภารกิจนะคะเพื่อจะไปพิชิตสไลเดอร์ทางฝั่งนู้นนะคะ พี่โบเดินมา อย่าล่วงนะลูก อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะเดินทรงตัวนะคะอุ้ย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  เนี่ยพี่โบระวังนะถ้าพี่โบล่วงลงไปอ่ะอุ้ย เอาเร็วเดินดีๆระวังล่วงนะครับ มาต่อไปเดินซิกแซก ฮะ โอเคแล้วก็จะเป็นด่านนี้นะคะ เดินตะข่าย นี่ อุ๊บว้า มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว <laughs> มาเลยครับมาเลยครับพี่บังยืนรอรับตรงนี้มา เก่งมากครับเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก โอ้โห อ้าว ทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินมาถึงจุดสไลเดอร์แล้วนะคะนี่โอเคพี่โบพร้อมป่ะ
เลยครับ
พร้อมแล้วครับก็ให้ใครไปก่อนดี
พี่ผ่าน
เอาไม่เอาให้พี่โบไปก่อนดีกว่า พี่โบไปรอแม่อยู่ข้างล่างนะโอเคเปล่า ไปเลยอู้ โอเคพี่โบยืนรอแม่ก่อน โบยืนรอแม่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะลงไปแล้วนะคะ Ready go go. โอ้ยโบแรงมากเลยใช่ไหม อยากเล่นอีกหน่อยโอเคไป เอาพี่โบอยู่ไหนนะ อ้าว ตอนนี้นะทุกคนพี่โบนะมุดเข้าอุโมงค์ไปแล้วเราไปจ้าเอ๋พี่โบกันดีกว่าจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไป โอ้พี่โบตัวใหญ่ครับลูก พี่โบมาแล้วจ้าเอ๋ มาเลย ระวังนะเวลาลงระวังนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาเข้าอีกเหรอ โอ้ยชอบเหรอครับ
กดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะลงแล้วนะคะ ดูข้างล่างนี้ โห
นะครับตอนนี้ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยกำลังจะมา โหนสลิงนะผมโนซีมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวพ่อดึงให้พี่โบเราแป๊บหนึ่ง นี่เอานี่
ทุกคนพ่อจะไปแล้วนะคะ Ready go ว้าว ไปไม่ได้ไหนเลยทุกคน พี่โบระวังนะ โอเค
นะครับทุกคนตอนนี้พี่โบอยากจะปั่นจักรยานนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากปั่นจักรยานมากๆเลย เราไปดูกันว่าพี่โบจะเลือกจักรยานคันไหนนะครับ อันนี้มันเป็นสกูตเตอร์นะลูกจักรยานมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะเอาสกูตเตอร์หรือจักรยานครับจักรยานอยู่ฝั่งนู้น จะเล่นสกูตเตอร์เหรอโอเคไปเลยเลือกเอาเลยเอาอันไหน จับถึงหรือเปล่า ทำเป็นเปล่า ทำเป็นไหมครับ ปั่นจักรยานดีกว่ามั้งลูก จักรยานอยู่ฝั่งนู้นอะไป เปล่า เอาดิ ได้เลยลูกอยากเล่นอะไรลูกเล่น พ่อหลบทาง อันนี้มันต้องอยู่อย่างนี้นะ อย่างนี้แล้วโยกไปโยกซ้ายขวาซ้ายขวาไป ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลย มาเลยมาเลย มาเลยพี่โบพี่โบมาแล้วพี่โบมาแล้วเฮ้ยย้อนสอนลูกย้อนสอน
ย้อนสอนแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมาดูนะครับพี่โบจะไปได้หรือเปล่าครับมาแล้วนะครับตอนนี้พี่โบ บอกมาได้แล้วโยกโยกหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวาไปข้างหน้าโอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวามามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยไหวไหมมาพ่อช่วยหน่อยหนึ่งอ่ะ อึ๊บ ตอนนี้มันขึ้นเนินอ่ะ เฮ้ย โบหงายท้องเลย เราขึ้นเนินเดี๋ยวเราทางไว้ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมาตั้งหลักก่อนลูกมาตั้งหลักตรงนี้ เดี๋ยวเราเบรกก่อนนะ เราตั้งหลักใหม่ก่อนแล้วแบบมาแล้วครับตอนนี้พี่โบกำลังมาแล้ว มาแล้ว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 พี่โบมาแล้วครับไปแล้วด้วยเบรก <laughs> โอเคเปลี่ยนอันไหมไปเล่นอย่างอื่นไหมลูก ไปเล่นอย่างอื่นไหมครับหรือจะเล่นอันนี้ต่อ เล่นนี้ต่อโอเคปล่อยพี่โบเขาไปสนุกก่อนนะครับผมแล้วก็
โอเคทุกคนวันนี้นะคะพี่โบท่าทางน่าจะหมดแรงแล้วนะพี่โบคะบอกพี่ๆทุกคนหน่อยค่ะว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์โบนัสก็บ๊ายบาย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิ๊กกะโบนัสด้วยนะคะทุกคนถ้าจะเหนื่อยมากนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย